พระอาจารย์ครับสามสิ่งที่เราควรอยู่ใกล้ที่เราควรเข้าหาและทําให้เรามีความสุขมีอะไรบ้างครับนักปราชญาท่านบอกว่าสามสิ่งที่อยู่ใกล้แล้วจะทําให้เรามีความสุขนั่นก็คือหนึ่งธรรมชาติธรรมชาติาาตสองกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรสามาาาสมาธิภาวนาสมาธิภาวนาลูกรูร้ไหมว่าทําไมสามสิ่งนี้เมื่อเราอยู่ใกล้แล้วเนี่ยจะทําให้มีความสุขทำไมครับหนึ่งธรรมชาติ ที่เราอยู่ใกล้แล้วทําให้เรามีความสุขลูกก็ลองสังเกตอย่างตอนนี้อ่ะเรามานั่งอยู่ท่ามกลางลาําธารใช่ไหมครับเราจะรู้สึกว่าผ่อนคลายสุดชื่นรื่นรมในหัวใจมากๆครับโดยที่ไม่ต้องพยายามทําอะไรเลยครับสายลมอ่อนๆความเย็นจากสายน้ำํำแล้วก็ความสดชื่นเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้เลยและสิ่งเหล่านี้มันทําให้เราเนาี่ยผ่อนคลายไหมครับผ่อนคลายเนี่ย การอยู่ใกล้ธรรมชาติมันจะทําให้เราเนี่ยคลายโดยอัตโนมัติครับ,บซึ่งเครียดมาเมื่อไหร่เข้าไปอยู่ใกล้ๆธรรมชาติเราจะรู้สึกขึ้นมาเลยว่าเราะสดชื่นทื่นรมครับแล้วสองกลยันเม็ดก็คือคนที่เป็นแหล่งพลังงานทางบวกครับ,บเวลาเราไปอยู่ใกล้ๆเขาแล้วเนี่ยเราจะได้ความคิดดีๆได้แรงบันดาลใจดีๆได้ฟังอะไรดีๆครับ,บแล้วก็ได้แบบอย่างดีๆ เราจะรู้สึกว่าเออชีวิตมันมีพลังงาน<ม>ที่จะทําให้เราอ่ะกล้าที่จะลุกขึ้นมาสร้างสรรค์พัฒนาอะไรต่อไปในทานองกับการถ้าเราไปอยู่ใกล้คนที่คิดลบพูดลบ,ท,ลบทําลบ,บ,บก็มีแต่หดหูท้อแท้ดีไม่ดีซึมเศร้าจะถามหาใช่ใช่ใชไหมใช่ครับแล้วสามสมาธิภาวนาทุกวันถ้าเราได้นั่งสงบสงบ,สงบทุกทุกวันนะตื่นเช้ามาก็ดีก่อนนอนก็ดีหาเวลานั่งสงบสงบสักห้านาทีสินาทีทเราจะสัมผัสได้เลยว่า ในความสงบนั้นนะมันมีความปลอดโปร่งโลง่งบานเหมือนกับว่าเรามีทาน้ำพุกอยู่ภายในนะเราจะสดชื่นรื่นรมโดยที่ไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย<ะ>นี่เป็นความสงบที่มันเป็นผลดีต่อชีวิตเพราะว่าอะไรกายกับใจมันได้พักผ่อน<ะ>สารแห่งความสุขมันก็จะไหลหลังทางพ้นอาไปทั่วสาระของกาย<ะ>ดีต่อกายดีต่อคุณในภาพชีวิต<ะ>นี่คือสามสิ่งที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุข